สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนี้มีนิยายบายคณิดา ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการฟังนิยาย และจินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุด คณิดา ผู้เขียนและผู้บรรยาย ขอเชิญคุณผู้ฟังมาร่วมแบ่งปันช่วงเวลาดีๆไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ นิยายเสียงสนุกๆกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ภพลิขิตตอนที่ 23 ไม่นานนัก ทุกคนก็เข้ามาอยู่รวมกันท่ามกลางดงไผ่หนาสีเหลืองจัด จากการขาดน้ำได้อย่างปลอดภัย แรงลมยังคงพัดแรงราวกับกำลังอยู่ท่ามกลางพายุ กอไผ่หลายกอทั้งใกล้และไกลเริ่มหักโค่นเสียงดังสนั่น จนแม้กระทั่งสองพรานป่าแห่งดินแดนลึกลับเองยังรู้สึกแปลกใจ ระวังนะนาย เขาว่ามันแรงกว่าปกติที่เคยเจอหลายเท่า นายชาญตะโกนแข่งกับเสียงลม ทุกคนในขณะนี้ต่างต้องพยายามหมอบต่ำจนติดกับพื้น เพราะลำปล้องของต้นไผ่ที่พวกเขากำลังใช้เป็นกำแพงกันลม เริ่มเอนลู่ลงต่ำลงมาเรื่อยๆ เสียงปล้องไผ่แตกสนั่น ดังระงมอยู่รอบทิศ มานพรีบดึงตัวขวัญอุมาให้เข้ามาชิด เพราะสังเกตเห็นว่าจุดที่หล่อนกำลังหลบอยู่ลำปล้องของกอไผ่เริ่มเอียงต่ำลงจนดูน่ากลัว เสียงลั่นเปรี้ยดังติดกันอยู่หลายหน และเสี้ยววินาทีที่มานพดึงเธอเข้ามาถึงตัว เขาก็รีบพลิกตัวขึ้น ใช้ร่างกายคลุมบังเธอเอาไว้ทันที เสียงดังสนั่นจากการฉีกแตกของลำไผ่ ดังจนแก้วหูลั่น มานพรู้สึกราวกับกำลังโดนทุบด้วยกระบองสักร้อยท่อนในเวลาเดียวกัน มันปวดร้าวจนสติดับวูบไปในที่สุด ในนาทีวิกฤต ผู้กองนาวินยังคงพยายามมองไปรอบตัว ด้วยสายตาที่คอยสำรวจความปลอดภัยของกลุ่มคนที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน เสียงที่ดังสนั่นทำให้เขารู้สึกใจหาย เพราะเห็นเต็มสองตาว่ากอไผ่ทั้งกอที่ดูใหญ่โตพังครืนลงอย่างแรง ไม่มีเวลาคิดอะไร นาวินรีบคลานผ่านฝุ่นที่ตลบจนมองแทบไม่เห็น ไปยังทางที่คนกลุ่มใหญ่หลบซ่อนตัวจากแรงลมแล้วตะโกนถามด้วยเสียงดัง ทางนี้มีใครหายไปไหม ช่วยกันดูเร็วเข้าทุกคน เสียงร้องถามกันไปมาอยู่ครู่หนึ่ง และคำตอบที่ได้รับกลับมาก็ทำให้รู้สึกชาไปทั้งตัว เขาภาวนาอย่าให้สิ่งที่กำลังคิดเป็นความจริงเพราะทั้งมานพและขวัญอุมาเขาสังเกตเห็นในตอนแรกว่าน่าจะคลานเข้าไปหลบซ่อนตัวตรงทิศทางที่ไผ่ทั้งกอกำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตาเขาอย่างรุนแรงคุณนาวินคะ รินจำได้ว่ายายขวัญนัชรินรีบบอกเขาแต่เสียงของเธอตีบตันอยู่ที่อกจนพูดอะไรต่อไม่ออก จากเรื่องราวที่คิดว่าน่าตื่นเต้นสำหรับนัชรินในตอนนี้ มันใหญ่โตจนถึงขั้นมีการสูญเสียเพื่อนรักอย่างนี้ หัวใจของเธอคงรับมันไม่ไหวอย่างแน่นอน หลังจากหมดสติไปนานเท่าไหร่ไม่มีใครทราบ ความรู้สึกของเขาก็ค่อยๆฟื้นกลับคืนมาอีกครั้งจากเสียงเรียกที่ดังอยู่ข้างหูนบนายเป็นอย่างไรบ้างตื่นสินบเสียงพูดย้ำไปมาอยู่ประโยคเดิมๆเริ่มสั่นเครือขึ้น จนในที่สุดก็กลายเป็นเสียงสะอื้นเบาๆมานพค่อยๆพยายามจะยันกายลุกขึ้นแต่เขาแทบขยับตัวไม่ได้ ความรู้สึกปวดร้าวไปทั่วร่างทำให้ต้องทิ้งตัวลงทาบร่างนุ่มนิ่มที่รองรับอยู่ด้านล่างตามเดิมนบนายไม่เป็นอะไรใช่ไหมอีตาบ้าทำฉันใจหายหมดเลยเสียงสั่นเครือของหญิงสาวที่มานพใช้ร่างของเขาบังช่วยชีวิตเอาไว้ พูดพร้อมกอดเขาไว้แน่นยายเพี้ยนนี่ชีวิตของเราจะต้องมีเวรมีกรรมด้วยกันอีกนานแค่ไหนกันมานพพึมพำอย่างคนแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง ก่อนทิ้งหน้าซบลงที่ข้างแก้มนุ่มของขวัญอุมาอีกครั้งเพราะจนกว่าเราจะตายกันไปข้างนั่นแหละตาทึ่ม อีกครั้งแล้วที่นายช่วยชีวิตของฉันเอาไว้แบบนี้ขวัญอุมากระซิบข้างหูชายผู้ช่วยชีวิตของตนไว้และยังคงกอดเขาไว้แน่นพร้อมสะอื้นเบาๆภาพความทรงจำบางอย่างในสมองของมานพเริ่มฉายขึ้นอีกครั้งอย่างเลือนราง ภาพของเด็กชายที่กำลังใช้ร่างบังเด็กหญิงที่ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดขีด ภาพของบ้านที่กำลังถูกไฟไหม้ลุกโชนตรงหน้าต่าง มีใบหน้าของใครคนหนึ่งที่ดูเลือนรางเขาผู้นั้นกำลังมองเข้ามาโดยไม่คิดจะให้ความช่วยเหลือใดๆนอกจากยิ้มเยาะอย่างพอใจเพียงแวบเดียวชายคนนั้นก็ผละหายไป พร้อมกับสติของเด็กชายที่ดับวูบลง ขวัญเราจำได้แล้วล่ะที่ไฟไหม้ตอนนั้นมานพเอ่ยขึ้นแล้วพยายามทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตอีกครั้งใช่แล้วก่อนที่เขาจะกลับมาเจอขวัญอุมาในตอนที่เรียนมัธยมปลายอีกครั้งภาพความทรงจำของเขาที่เคยขาดหายไป หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเช่าในครั้งนั้น เรื่องราวในวัยเด็กที่เคยเป็นเหมือนภาพความฝัน บางเรื่องที่ขวัญอุมาเคยพยายามช่วยเขาทบทวนความจำบัดนี้แน่ใจแล้วว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ความฝัน ภาพเหล่านั้นผุดกลับมาเด่นชัดอีกครั้ง ทุกอย่างที่หญิงสาวที่อยู่ข้างๆเขาเคยพยายามจะพูด มันล้วนเป็นเรื่องจริงทั้งสิ้น เมื่อเจ้าของร่างอุ่นที่นอนอยู่ข้างล่าง เริ่มขยับตัวด้วยความอึดอัดที่ถูกทาบทับเป็นเวลานาน เขาก็ค่อยๆพลิกตัวลงมานอนอยู่เคียงข้าง แล้วดึงหญิงสาวเข้าไปกอดอย่างลืมตัว หญิงสาวไม่ได้ขัดขืน ก็แน่ล่ะ เพราะตอนที่ชายคนนี้นอนทาบทับอยู่ด้านบน เธอเองเป็นฝ่ายกอดเขาก่อนด้วยซ้ำ ใบหน้าของทั้งคู่ห่างกันไม่เกินฝ่ามือกั้น ตาทั้งสองคู่จ้องกันนิ่ง ท่ามกลางแสงสลัว ใต้ซากกองลำไผ่ที่ทับถมฝังทั้งคู่อยู่ในขณะนี้ ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 15 ปีก่อน ณ คฤหาสน์หรูใจกลางกรุงเทพ เสียงสนทนาดังลอดออกมาจากห้องทำงาน ทำให้เหล่าคนรับใช้ต่างก็หลบลี้ออกไปรวมตัวกันที่เรือนพักด้วยความหวาดกลัว อายุธแกควรจะเจียมกะลาหัวเอาไว้ว่า แกมันเป็นแค่ลูกนอกไส้ของตระกูล ตอนนี้คุณพ่อก็เริ่มแก่ตัวลงมาก บริษัทและทุกสิ่งที่นี่ล้วนเป็นของฉัน แกอย่าได้หวังว่าจะได้มันไปแม้แต่นิดเดียว อะไรกันครับ พี่กำพล ผมเป็นน้องของพี่นะ ผมจะคิดแย่งสมบัติไปทำไม ผมคิดอยู่เสมอว่า หากพี่บริหารงานของครอบครัวได้ดี ผมกับลูกเมียก็จะได้อยู่กันอย่างไม่เดือดร้อน ชายที่ถูกชี้หน้าด่าพยายามพูดอย่างอ่อนน้อม ครอบครัวของเราเหรอ เฮ้อ ครอบครัวของฉันคนเดียวต่างหากล่ะ แกคงจะรู้นะ ว่าฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อเจ้ายอดชายลูกชายคนเดียวของฉันเท่านั้น ถ้าแกกับลูกเมียไม่ได้คิดจะแย่งสมบัติของฉันจริง ก็ออกไปจากบ้านนี้ เดี๋ยวนี้ ถ้าแกยังคิดจะดื้อด้าน ฉันจะทำให้ลูกเมียของแกหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย รู้ใช่ไหมว่าฉันทำได้และก็เคยทำมาแล้ว รีบออกไปก่อนที่พ่อจะกลับมา และถ้าแกคิดจะสารแนไปฟ้องคุณพ่อ ก็เตรียมรับผลที่มันจะเกิดขึ้นได้เลย เมื่อถูกขู่ถึงขั้นเอาชีวิตลูกเมีย นายยุทธจึงต้องพาภรรยาและลูกสาวหลบลี้ออกจากบ้านตระกูลศรีวัฒนสรรอย่างไร้จุดหมาย ระหว่างที่เขาและภรรยากำลังเก็บเสื้อผ้านายกำพลก็ส่งคนมาเฝ้าอย่างเข้มงวด ข้าวของมีค่าทุกชิ้นที่คุณพ่อเคยซื้อให้ ถูกสั่งห้ามขยับแม้แต่ชิ้นเดียว ห้ามเอามันออกไปครับ คุณกำพลสั่งไว้ ว่าคุณทั้งคู่เอาไปได้แค่เสื้อผ้าเท่านั้น คนใช้ส่วนตัวของนายกำพลพูดประโยคเดิมซ้ำๆ สุดท้ายเขาและภรรยาก็ทำได้แค่หอบเสื้อผ้าออกมากันได้คนละไม่กี่ชุดบัญชีต่างๆ บัตรเครดิตของบริษัท รวมถึงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการ ก็ถูกยึดคืนไปทั้งหมด แม้แต่บัญชีส่วนตัวของนายยุทธเอง ก็ยังถูกบังคับให้เซ็นโอนให้กับชายที่เขานับถือเสมือนพี่ชายแท้ๆ จนหมดสิ้น บ่ายแก่ๆของวันนั้น นายยุทธพาภรรยาและลูกสาววัย9 ขวบเดินออกจากบ้านอย่างหมดหนทางผมขอโทษนะอนงผมมันโง่เองที่ไม่เคยเชื่อในสิ่งที่คุณเตือนเลยสักนิด เขากล่าวกับภรรยาอย่างสิ้นหวังแต่ยังไม่ทันที่อนงจะตอบ ทั้งสามก็ต้องหยุดชะงักเมื่อรถยนต์สภาพกลางเก่ากลางใหม่วิ่งเข้ามาจอดเทียบเสียงล้อลากถนนดังลั่นจนคนแถวนั้นต้องหันมามองขึ้นมาก่อนไอ้เจ้านาย เสียงหนึ่งดังขึ้นจากกระจกที่ลดลงครึ่งบาน ยุทธจำได้ทันทีว่าเป็นเสียงของใครขึ้นไปเร็วอนงเขารีบเปิดประตูด้านหลังขณะที่คนขับก็รีบลงมาเปิดท้ายรถรับกระเป๋าไอ้ยุทธไปนั่งหน้าโน่นด้านหลังน่ะลูกเมียอัวนั่งอยู่ให้คุณอนงกับลูกนั่งเบียดเบียดกันไปก่อนแล้วกันนะ โชเฟอร์พูดพลางอ้อมไปประจำที่และขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว สวัสดีครับคุณอนงเมื่อสักครู่รีบร้อนจนยังไม่ได้ทักทายขอโทษด้วยครับเสียงของโชเฟอร์ฟังดูนอบน้อมอนงยิ้มรับก่อนจะหันไปทักทายหญิงสาวที่นั่งด้านหลังและลูบศีรษะเด็กชายที่นั่งติดกับลูกสาวของตน
หวัดดี เราชื่อมานพ เธอชื่ออะไร
เด็กชายตัวเล็กทักทายอย่างเป็นมิตร
หวัดดีจ้ะ เราชื่อขวัญอุมา เรียกเราว่าขวัญก็ได้นะ
เด็กทั้งสองพูดคุยกันเป็นครั้งแรกมานพบอกไม่ถูกว่ากำลังรู้สึกอะไรหัวใจดวงน้อยเต้นตุบๆอยากพูดอีกหลายอย่างแต่ก็ต้องหยุดเมื่อผู้ใหญ่เริ่มคุยกันด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ไอ้นะเอ็งรู้ได้ยังไงวะว่าข้ากับเมียกำลังตกที่นั่งลำบากแล้วมารับได้ทันพอดีแบบนี้ทำไมข้าจะเดาไม่ออกก็คำสั่งปลดเอ็งออกจากตำแหน่งมันมาพร้อมกับคำสั่งปลดตำแหน่งเลขาของข้าพอข้ากำลังเก็บของวิภาก็โทรมาบอกว่าบ้านไฟไหม้มีคนเห็นรถสีดำจอดอยู่ข้างกำแพงแล้วขว้างระเบิดขวดเข้าไปในบ้านนะสิ โชคยังดีนะที่เมียกับลูกข้าออกไปซื้อของที่ปากซอยไม่งั้นคงโดนย่างสดเป็นแน่แท้ใครล่ะดูไม่ออกบ้างว่าเป็นฝีมือของไอ้กำพลมันกะจะบีบให้เราทั้งคู่ไม่เหลืออะไรไปพร้อมๆกันในทีเดียวแน่ๆข้าขอโทษที่ทำให้เองโดนหางเลขไปด้วยถ้าคุณพ่อไม่เข้าโรงพยาบาลกระทันหันเรื่องทั้งหมดคงไม่เป็นแบบนี้ ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ตอนนี้ข้าคิดว่าเราต้องหนีไปให้พ้นอิทธิพลของมันไปหาตั้งหลักกันที่อื่นก่อน แล้วค่อยคิดกันใหม่ แล้วเองคิดว่าเราจะไปที่ไหนกันดี ยุทธถามเพื่อนรักที่เคยเป็นเลขาส่วนตัวและโดนปลดกลางอากาศพร้อมกันจันทบุรีบ้านเมียข้าเองแหละพ่อตาข้ายังพอมีอิทธิพลแถวนั้นไอ้กำพลคงไม่กล้าตามไป หรือถ้ามันกล้า อย่างน้อยพ่อตาข้าก็ยังพอปกป้องพวกเราได้บ้าง มานะตอบโดยไม่รอฟังความสมัครใจของใคร เพราะเขารู้ดีว่านั่นคือทางรอดทางเดียวในเวลานั้น และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งสองครอบครัวต้องมาเกี่ยวพันกันอย่างยาวนาน พวกเขาไม่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านของพ่อตาวิภาเสียทีเดียว แต่อาศัยหลบอยู่ในพื้นที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ มานะรู้ดีว่าเพื่อนรักของเขาไม่ใช่คนที่ยอมอยู่อย่างพึ่งพาใคร แม้จะหางานได้ยาก จากข่าวลือที่นายกำพลกลั่นแกล้งปล่อยออกมา แต่พวกเขาก็ไม่มีทางยอมแพ้ มานะ วิภา ยุทธและอนงต่างร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่ เริ่มจากการรับจ้างล้างรถ ใช้ทุนจากการขายรถของมานะ เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ จนกลายเป็นบริษัทนำเข้าสารเคมีสำหรับผลิตภัณฑ์และดูแลสีรถ เพียงไม่กี่ปีก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนมาถึงปีพุทธศักราช 2540 แม้จะเกิดวิกฤตการณ์ฟองสบู่แตก แต่บริษัทของพวกเขากลับโชคดี เพราะการทำสัญญาซื้อขายกับต่างชาติด้วยสกุลเงินบาท คู่ค้าคาดว่าจะนำเงินไปลงทุนในไทยต่อ ทำให้ธุรกิจยังไปต่อได้ ในขณะที่ธุรกิจหลายแห่งล้มละลาย แม้แต่บริษัทของตระกูลศรีวัฒนสารเองก็เข้าสู่สภาวะวิกฤตเช่นกัน ทันทีที่มีการลอยตัวของค่าเงินบาท บ้านไม้ที่เคยเป็นห้องเช่าของทั้งครอบครัวขวัญอุมาและมานพนายยุทธก็กว้านซื้อเอาไว้ได้ทั้งหมด และใช้เป็นทั้งบ้านพักอาศัยและสำนักงานบริษัทด้วยเช่นกัน ซึ่งธุรกิจของพวกเขาก็ยังคงขยายตัวอย่างมั่นคง สวนทางกับสภาวะเศรษฐกิจของประเทศในขณะนั้นได้อย่างไม่มีใครคาดคิด บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ทางยุทธและมานะกำลังขับรถยนต์เข้ามายังห้องแถว ก็พบร่างของนายกำพลและชายชรา รูปร่างผอมเกรงกำลังยืนอยู่นอกรั้ว คุณพ่อ ยุทธอุทานแล้วรีบหยุดรถ เขารีบลงจากรถตรงเข้าไปกอดผู้เป็นพ่อบุญธรรม พลางร้องไห้ราวกับเด็ก นั่นก็เพราะว่าสภาพของชายชราที่เขาเห็นตรงหน้า พิงมีสภาพราวกับขอทาน เนื้อตัวมอมแมม ผอมจนแทบจะเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก นายกำพลขอพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับยุทธผู้มีศักดิ์เป็นน้องบุญธรรม ที่เขาเพิ่งจะเฉดหัวออกจากบ้านได้ไม่ถึงปี เห็นแก่คุณพ่อนะยุทธพี่ผิดไปแล้ว ความลืมตัว ความโลภมันทำให้พี่ตาบอดไปแท้ๆ ช่วยพวกเราด้วยนะ น้อง พี่สัญญาว่า ต่อไปนี้จะทำตัวเป็นพี่ที่ดี เป็นลุงที่ดีของหลาน ขอเพียงแค่ให้เราไม่อดตายอยู่ข้างถนนเท่านั้นก็พอ ยังไงคุณพ่อก็เคยส่งเสียเลี้ยงดูแกมาตั้งแต่เล็กแกจะใจดำกับท่านไม่ได้นะยุทธนายกำพลพยายามพูดจาหวานล้อม และทวงบุญคุณขนาดอ้างถึงข้าวแดงแกงร้อนที่เคยราดหัว จนยุทธไม่มีทางปฏิเสธสุดท้ายก็จำต้องให้สองพ่อลูกกลับเข้ามาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันอย่างเสียไม่ได้แน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาพ่อบุญธรรมของเขาไม่เคยได้รับรู้มาก่อนเพราะนายกำพลบอกกับผู้เป็นพ่อว่า ยุทธได้ยักยอกเงินของบริษัทอย่างมหาศาลเขาอ้างว่าที่ต้องไล่น้องออกจากตระกูลเป็นเพราะความโมโหในความผิดที่ร้ายแรงขนาดนั้นและผู้เป็นพ่อก็คงจะเชื่อเขาอย่างสนิทใจทว่าพ่อบุญธรรมไม่ได้นิ่งเฉย ท่านส่งนักสืบตามดูพฤติกรรมจนทราบความจริงทั้งหมดท่านรู้ว่าทั้งยุทธและมานะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างยากลำบากด้วยการล้างรถและสร้างธุรกิจจากศูนย์ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเองจนประสบความสำเร็จการเดินทางมาที่ระยองของชายชรานั้น แรกทีเดียวเขาเพียงต้องการมากล่าวคำขอโทษในสิ่งที่ลูกชายของตนได้กระทำไว้แต่เมื่อเห็นว่าพี่น้องสามารถคืนดีกันได้ท่านก็ไม่คิดจะขัดขวางใดๆเพียงหวังจะใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตอย่างสงบสุขอยู่กับหลานๆเท่านั้นแต่ทว่าตลอดเวลาที่อาศัยอยู่ที่นี่นายกำพลกลับมีแผนร้ายอยู่ในใจ เขาคิดเพียงอย่างเดียวว่า จะต้องฮุบสมบัติทั้งหมดมาเป็นของตนให้จงได้ แน่ใจนะว่าพวกมันไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนอีกแล้วถ้ามันสามคนตายไป ทรัพย์สินจะต้องตกเป็นของฉันตามกฎหมายใช่ไหมลงมือตามแผนได้เลยเริ่มจากลูกก่อน แล้วค่อยเก็บพ่อกับแม่มันทีหลังคนจะได้ไม่สงสัย นายกำพลแอบพูดโทรศัพท์อยู่เพียงลำพังในวันที่ภายในบ้าน มีเพียงชายชราผู้เป็นพ่อที่กำลังเล่นอยู่กับหลานสาวและหลานชายนั่นก็คือขวัญอุมาและมานพเขารู้ดีว่าคืนนั้นยุทธมานะ อนงและวิภาต่างมีธุระนัดหมายที่ต่างจังหวัดและจะกลับมาในตอนสายของวันรุ่งขึ้นมันคือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะจัดการกับเสี้ยนหนามคนแรก หลังจากวางสายเขาเดินมาที่หน้าประตูจ้องมองไปยังผู้เป็นบิดาแล้วพึมพำเบาๆคนแก่อย่างพ่อถ้ายอมตายเพื่อลูก ก็ถือว่ามีประโยชน์ที่สุดแล้วถ้าตายแค่สองคนจะมีคนสงสัยแต่ถ้าพ่อตายไปด้วยมันก็จะดูแนบเนียนขึ้น เวลาราว3 ทุ่มเสียงหวอของรถดับเพลิงก็ดังสนั่นจนผู้คนในตลาดต้องแตกตื่น เปลวเพลิงพวยพุ่งขึ้นจากห้องแถวที่ดัดแปลงเป็นสำนักงานบริษัทผู้คนพากันช่วยกันขนของอย่างโกลาหลนายกำพลยืนร้องขอให้คนเข้าไปช่วยบิดาและหลานที่ติดอยู่บนชั้นสองราวกับคนเสียสติแน่นอนว่าทุกอย่างล้วนอยู่ในแผนการร้ายเขาได้ปีนออกที่ระเบียงเพื่อดูผลงานผ่านทางหน้าต่าง ก่อนจะเริ่มแซงทำเป็นโวยวายเพื่อให้ผู้คนเห็นว่าเขาก็ติดอยู่ในนั้นเช่นกันเมื่อมีคนชี้ขึ้นไป เขาก็รีบกระโดดลงมาจากระเบียง ซึ่งไม่ได้สูงพอจะทำให้เขาเจ็บหนัก เขารีบตะโกนขอความช่วยเหลือ เพื่อสร้างภาพให้สมจริง ไฟโหมไหม้อย่างรุนแรง จนเขาแน่ใจว่าจะไม่มีใครรอดออกมาได้ แม้แต่คนเดียว แต่เมื่อรถดับเพลิงเข้าดับไฟได้สำเร็จ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้นายกำพลแทบคลุ้มคลั่ง ร่างที่ผ่านไฟเผาไหม้จนดำเกรียมของผู้เป็นปู่ และยังคงโอบห่มร่างเล็กๆ ทั้งสองไว้ด้วยตัวเอง เด็กทั้งสองหมดสติ แต่ก็รอดชีวิต ราวกับปาฏิหาริย์ทั้งคู่กอดกันแน่น โดยมีเด็กชายเป็นฝ่ายใช้ตัวเองกำบังเด็กหญิงไว้ จากสิ่งของที่ตกหล่นลงมา ก่อนที่ผู้เป็นปู่จะตามมาช่วยอีกแรงในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวัง เขานำผ้านวมชุบน้ำจนเปียกชุ่ม คลุมร่างหลานทั้งสองไว้จนวินาทีสุดท้าย พ่อแม่ของเด็กทั้งสอง ต่างก็รีบเดินทางกลับเมื่อรู้ข่าวในทันที นายแพทย์ผู้ทำการรักษาตรวจอาการ แล้วแจ้งว่าทั้งสองไม่มีบาดแผลไฟไหม้ และไม่ได้มีอาการอะไรรุนแรง แต่หลังจากที่เด็กชายมานพฟื้นคืนสติขึ้นมา เขากลับจำเรื่องราวอะไรไม่ได้อีกเลย เพราะอาจถูกสิ่งของกระแทกที่ศีรษะอย่างแรง และเกิดอาการช็อก จึงมีผลทำให้เขาเกิดภาวะความจำเสื่อมชั่วคราว นี่จะกอดฉันอีกนานไหม ฉันเริ่มร้อนจนหายใจไม่ออกแล้ว ขวัญอุมาทวงขึ้นเมื่อรู้สึกว่ามานพเอาแต่จ้องหน้าหล่อน แล้วกอดแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนหล่อนเริ่มอึดอัดแทบหายใจไม่ออก เมื่อนั้นเอง มานพจึงหลุดออกจากห้วงความคิด ขวัญเราจำทุกอย่างได้แล้ว ขวัญคือคนที่เราตามหามาตลอด แล้วยังไงล่ะ พอจำอะไรได้แล้ว ก็เลยจะแก้แค้นฉัน ด้วยการรัดให้ตายคาอ้อมกอดเลยหรือไงกัน หญิงสาวแกล้งกระง้าวกระงอดขึ้นมา คืนนั้น คืนที่ไฟไหม้ มันไม่ใช่อุบัติเหตุ เราเห็นคนคนหนึ่งกำลังยืนยิ้มอยู่ที่หน้าต่าง มานพพึมพำพร้อมกับค่อยๆคลายอ้อมแขนออกอย่างเสียดาย ใช่แล้ว ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่เคยปิดกั้นหัวใจไว้ มันพังทลายลงจนหมดสิ้น ไม่มีเหตุผลอะไรอีกแล้ว ที่จะไม่รักผู้หญิงคนนี้ เป็นใครกัน นายจำหน้าได้ไหม ขวัญอุมา ถามเสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความอยากรู้ ชายหนุ่มพยายามนึกทบทวน มันมืด เห็นหน้าไม่ชัด แต่ก็ดูคุ้นมากเลยนะ เขาตอบเสียงแผ่ว ด้วยสติที่เริ่มเลือนรางอีกครั้ง นึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ขวัญว่า เราต้องรีบหาทางออกไปจากตรงนี้ก่อน เธอพูดจบ ก็เริ่มใช้มือคลำไปโดยรอบ พบว่ารอบตัวเต็มไปด้วยลำไผ่ที่ไขว้กันไปมาเหมือนตาข่าย โชคดีที่ทั้งคู่หลบอยู่ในแอ่งดินต่ำกว่าบริเวณโดยรอบประมาณ2 ศอกคล้ายบ่อลึกพอประมาณ จึงเกิดช่องว่างเล็กๆทำให้รอดจากการถูกทับโดยกอไผ่ขนาดมหึมา ที่อาจมีน้ำหนักนับหลายตัน นาย ปลอดภัยหรือเปล่า มีใครอยู่ตรงนั้นไหม เสียงตะโกนดังก้องขึ้นมาจากด้านบน พร้อมกับเสียงฝีเท้าเดินย่ำบนลำไม้ไผ่ ทั้งคู่เริ่มมีความหวังขึ้นมา เราอยู่ตรงนี้ข้างใต้นี้ ขวัญอุมาตะโกนสุดเสียง พร้อมกับใช้เท้าถีบไม้ไผ่ซ้ำๆ เสียงเคาะไม้ดังขึ้น2-3 ครั้งจากอีกฝั่งเป็นสัญญาณตอบรับ มานพเองก็ใช้เท้าเตะไม้ไผ่ส่งเสียงกลับไป รอเดี๋ยวนะนาย พวกฉันจะหาทางพานายออกมาเอง รออยู่นิ่งๆก่อน สิ้นเสียงนั้น ทั้งคู่ก็หันมายิ้มให้กันในความมืด ก่อนที่สติของมานพจะดับวูบลงอีกครั้ง